Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาจับฉลากแต่งตัวนั่นเองก็คือ จากที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือแต่ละตัวไม่มีความปกติเลยสักตัวนะคะ ก็คือ ตรงนี้ไม่มีตัวไหนแมทช์กันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่ามันจะเละเทะแค่ไหนนะคะ มันจะตลกจะฮาแค่ไหนก็เดี๋ยวไปรับชมกันค่ะ มาอย่างแรกเราจะมาเริ่มกันที่เสื้อนั่นเองนะคะ เสื้อก็
นะ
เอาอันไหนเริ่มอันไหนดี
แล้วแต่เราเลย
อ่ะอันนี้หนึ่งไปเลยค่ะ
นี่หนึ่ง
เขียวจีแจ๊ด หนึ่ง อ่ะสองไป เสี่ยว
สองนี่คืออะไรเสื้อ oversize
ใช่สองสามชุดนอนนะคะ สาม สี่อ่ะชุดเดรสไปอีกหนึ่งแล้วก็ถ้าได้ชุดเดรสมาก็คือต้องใส่กับกางเกงกระโปรงอีกนะคะ ตายแล้วก็ชุดนักเรียน
ปัญญารัตน์
ห้าอ่ะ ไปหมดแล้วนะ
แป๊บนึง
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เสื้อนักเรียนทีเหอะสาธุ
สาม
เสื้อนอนหรือเปล่า
หนึ่งสองสามใช่ชุดนอน
เสื้อนอนเริ่มมาก็คอนเทนต์แล้วนะเกต
ชุดนอนว้าว มาชุดนอนอ่ะอย่างแรกเป็นชุดนอนนะคะ ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยแล้วเดี๋ยว หรือว่าเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนทีเดียวไหม
ค่อยๆเปลี่ยนทีละตัวดีกว่า
ไม่เพราะถ้าเปลี่ยนทีเดียวมันก็จะแบบ คาดเดาไม่ได้ไงเพราะแบบถ้าสมมติมาอย่างเงี้ยเราแบบแปะไปแล้ว
ได้เราอยากได้อะไรก็แล้วแต่เราเลย
อ่ะงั้นชุดนอนแล้วค่ะหนึ่งโอ้
กางเกง
มากางเกงอย่างต่อไปกางเกงใช่ไหมกางเกงอ่ะอย่างเงี้ยแล้วกันหนึ่งสอง สามสี่ห้า
โอเค
มา
สาม
ทำไมมันเป็นอะไรกับเลขสามมากวะนะหนึ่งสองสามโอ้
ไหน
โอ้โหสีฟ้าแบบฟ้า
เฮ้ยมันเป็นกางเกงหรือเป็นกระโปรงนั่น
กระโปรงนี่
กระโปรงใช่ป่ะ
กระโปรง
แค่สองอย่างก็ความฮาก็บังเกิดแล้วตอนนี้
โอ้โหตายแล้วเกสมาอย่างต่อไปเป็น เครื่องหัวแล้วกันเครื่องหัวจะมีเป็น
เครื่องหัวมีอะไรบ้าง
คล้ายๆผมสีเหลือง สีเหลืองแล้วก็จะมีแว่นสายตานะคะ มีแว่นกันแดดแบบดำทองกระจกอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นกิฟต์นะคะแบบเผื่อแบบได้ลุคแบบโอ้โหอุตส่าห์ดูดีแล้วอย่างเงี้ยหนีบผมอยู่บ้าน แล้วก็ โบอันใหญ่เท่าฝาบ้าน
พูดจริงนะพี่พูดจากใจเลยนะห้าอันเนี้ยไม่มีอะไรแมทกับชุดที่ใส่สักอันเลยนะตอนเนี้ย
ใช่ คือตั้งแต่เรื่องมาเนี่ย คือได้ชุดไหนก็คือจบหมดเลยอ่ะ มา งั้นเดี๋ยว เราจะมาหมุนอย่างเอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราต้องเลือกก่อน
เลือกเล็กก่อนเลือกเล็กก่อน
นี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ถ้าสามอีกนี้ใส่ที่คาดหัวเขียวนี่ฮาเลยนะ
ห้าเมื่อกี้ได้ห้า
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง
แว่นดำ
หมดคำจะพูดเลยอะ ต่อไปจะเป็นกระเป๋ากันไหมเราค่อยลงไปถุงเท้า
ได้
มา
จะทำอะไรทำเลย
สีส้มแจ๊ดถ้าได้อันนี้มันก็น่าจะดีนะ
ไม่มีอะไรดีสักอันนะตอนเนี้ย
แล้วก็จะมีชอนพีชนะคะกับมีอริสโตเติลแล้วก็ MCM กับอะไรอะเคสเปซนั่นเอง
กระเป๋าเขาสวยนะ แต่ตอนเนี้ยไม่มีอะไรแมทกับชุดแกเลยสักชุดเลย
ไอ้อย่างนี้นะดูแต่ละใบที่หยิบมา แตกต่างกันหมดเลยอันนึงขนอันนึงอะไรไม่รู้อันนึงดอกไม้อันนึงใสอันนึง
ทอง คือกระเป๋ามันสวยนะแต่ตอนเนี้ยมันไม่หมด
มันไม่สามารถใส่กับสักอันได้อะ แปลกทุกอันอะมาหนึ่งสองเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า มา ชะตากรรม
สี่
หนึ่งสองสามสี่
ไปละเริ่มละคนละทางกันแล้วตอนเนี้ย
สี่ ชุดนี้ถ้าใส่ไปเซเว่นจะเป็นยังไงเนี่ย
อยากรู้ป่ะล่ะ
ไม่เอาไม่อยากออกจากบ้าน ต่อไปถุงเท้านะคะทุกคนถุงเท้านะแล้วที่หยิบถุงเท้ามามัน
แมท
อุ้ยเอาจริงๆว่าอยากได้สีนะ
สีชมพูนะอยากไปสุดทางนะ
สีชมพู ใช่ใช่ใช่
เกต
มันคือเอาอย่างนี้นะคือมันจะดีมากเลยนะถ้าสมมติเราได้สีเขียวนี้สีฟ้าแล้วก็
ถุงเท้าสีชมพู
ถุงเท้าสีชมพูที่คาดผมสีเหลืองกระเป๋าสีส้ม
แล้วเป็นไปตามที่เราคิดไหม
มันเป็นอะคือเอาอย่างนี้นะถ้ามันจะมาขนาดนี้นะอันนี้คือแบบมันเหมือนแบบคนไม่เต็มอะคือถ้าสมมติเต็มก็คือมันต้องจัดทั้งตัวใช่ปะ
ไม่ปกติแกก็ไม่เต็มอยู่แล้ว
ใส่ชุดมันก็ยิ่งไม่เต็มไงอันนี้คือเหมือนแบบชุดนอนมันก็ดูใส่สบายสบายใช่ไหมแล้วมาลงที่กระโปรงมันก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ยสีเจ็บมากแล้วกระเป๋าเป็นยังไงว่างเปล่าโล่งสีใส
กระเป๋าตีมวัยรุ่น
รู้สึกมันขัดแย้งกันทั้งหมดเลยอะ มาต่อไป
เลือกตัวเลขก่อน
ถุงเท้านะคะหนึ่งสองสาม สี่ห้าไป เอ้ย สี่สี่ สามเอ้ยสามหรือสี่เมื่อกี้ หนึ่ง
หนึ่ง ถุงเท้าบอล
แก จะมาทำอะไร เดี๋ยวนะถุงเท้าบอล ตายยังไม่สงบสุข ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเถอะทุกคน
เรียนเชิญคุณอภิญญ์พิชชาออกมาพบยนต์โฉมได้เลยณบัดดล ขำอะขำ ขำ ขำ ไม่ใช่ปกติชนแน่นอน
คือแบบมึน
เกสเดี๋ยวลงไปให้ป้าป้ามามาดูกัน ว่าเป็นยังไง
มีกุ้มใจ <laughs> มีกุ้มใจกับการสิ่งเนี้ยที่ทำอยู่มันคือ ไม่ปกตินะคะทุกคนคือแบบเหมือนแบบเดินออกไปข้างนอกเดินไปเซเว่นชุดเนี้ยเขาจะแบบเฮ้ยโทรหาสีธัญญาด่วน ไม่ไหวนะคะ
ไม่แต่เกสบอกว่าไม่ใช่เกสบอกว่าแฟชั่นไม่มีถูกไม่มีผิดนี่
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเรามั่นใจ
อ่ะเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าเกส
ไป เมสเพนเพชชา
โอ้ยชุดสวยมากเลยอ่ะไปเราไปเซเว่นกัน
ไปเซเว่น ไปเซเว่นไป
ไม่เอา ไม่เอา ไปเซเว่นชุดนี้ไม่เอาเดี๋ยวแบบเขาจะหาว่าแบบ
เกสเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่านะเกสเชื่อพี่
เอ้ยมันกำลังเป็นแฟชั่นใส่เสื้อผ้า
แฟชั่นไอแลนด์หรือเปล่าครับ
ที่เหมือนชุดนอนนะเขาออกไปข้างนอก โอ้ยอีบ้า
จริงเหรอไม่เอา
เอา
ไม่เอาโอ้
ไปเกสไป
ไม่เอาไม่เอา เป็นยังไงบ้างป๊าป๊าให้แบบคอมเมนต์เกี่ยวกับชุดนี้แบบตั้งแต่แบบหัวจะดด หัวนิ้วโป้ง
ที่ไม่เข้าคือไอ้เสื้อดอนนี่แหละ
พี่แป๊บนึงถุงเท้ามันเข้าเหรอครับ
เฮ้ยประมาณดูเนี่ยถ้ามันจะดีมากเลยนะถ้าสมมติแบบตรงนี้เป็นสีเขียวมะนาวอันนี้สีฟ้าแล้วถุงไอ้ถุงเท้าสีชมพูบานเย็นแล้วก็แบบกระเป๋าสีส้มแป๊ดแล้วก็แว่นตานี้แบบมันจะเพิ่มความเก๋ไก๋จริตได้มา
เท้าบอล โอ๊ยเรื่องมาก
เกสเราต้องออกไปข้างนอกนะไปโยนโฉม
ยิ้มตา
เกสเราต้องออกไปข้างนอกไปโยนโฉมนะเกส
โอ๊ยไม่เอา
นี่เราต้องไปสุ่มรองเท้าไปสุ่มรองเท้า
รองเท้าอีกเหรอ
ใช่เราสุ่มรองเท้าอย่างหนึ่ง
มีอะไรอีกประมาณคัตชู ใส่คัตชูใส่แบบส้นตึกอย่างเงี้ยใส่โอ้โหโดนจับเข้าโรงพยาบาลแน่เลยโอ้โห
ไปเลือกมา5คู่
ตอนนี้ตอนจะเข้าสู่ห้องรองเท้าแต่ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย แบบมองไปนี่คือเทามืดตื้อ
ถอดแว่นดำก่อนไหม
ติดผมก็เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาเลือก
รองเท้า
ต่อไปเราจะมาเลือกรองเท้ากันนะคะติดหัวโอ้ ผมหลุดออกมาเลยก็รองเท้าเดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะแปลกแค่ไหนนะคะมาต่อไปเราก็จะมาเลือกรองเท้ากันนั่นเองนะคะอันนี้เบอร์1 2 3 4 5มา
เบอร์ 5คู่ไหน
5 คนนี้
คู่ทอง
โอ้ ว้าว
ไหนใส่สิ
ถึงเวลาสนุกแล้วสิไป
เหมือนทุกอย่าง ไม่เหมือนอย่างเดียวคือไม่เหมือนคนปกติ
โรงพยาบาลบ้านกำลังจะมารับแล้วโอ้มาพอดีเลยน่ะ
เฮ้ย
อ่ะโอเคเกสมาเราได้เวลาออกไป
ใจเย็นๆ
on tour เซเว่น
ฮะ
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน เก็บปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ไปดีไหม
อ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะถ้าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาคลิปข้างล่างได้นะคะเดี๋ยวจะแปะให้ดูอีก
หรือถ้าใครอยากสนุกสนุกแบบเกก็คือสามารถเอาไป
ใช่แล้วก็
ได้เนาะ
ถ้าใครอยากสนุกที่ดูช่องมาดามแอนก็คอมเมนต์มาได้
No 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 no.
ก็ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายอยากให้มี EP 2 ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ยังจะเอาอีกเหรอ
ก็เนี่ยมันแปลกๆนี่ถ้าแบบถ้าไม่ถ่ายคลิปใช่ไหมมันก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างงี้มันก็สนุกดีนะคะก็ไปจริงๆนะกว่าจะปิดคลิปได้นะบ๊ายบาย
อ๋อ